แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับ BYD Seal ค่ะ แน่นอนว่าเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันใหม่ล่าสุดจากทาง BYD ถึงจะยังไม่รู้ราคานะคะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้อยากได้สุดๆไปเลย เดี๋ยวอุ้มจะพามาทัวร์รอบคันนะคะ แล้วดูภายในกันว่าเป็นยังไง ไปดูกัน แล้วจากด้านหน้านะคะโลโก้ BYD เนี่ยเด่นอยู่ตรงนี้เลยเนาะ แต่สิ่งที่อุ้มชอบมากดูไฟตรงนี้ดิ โหโคตรเท่เลยสวยมากๆนะคะ การวางด้านหน้ามาเนี่ยก็คือเป็นทรงแบบสปอร์ตซีดานแบบเต็มรูปแบบเลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวมาดูข้างๆกันว่าเป็นไงค่ะ มาดูด้านข้างกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ คันนี้เนี่ยถือว่าฐานล้อเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากๆเลยนะ มากับล้อขอบ สิบเก้า และสิ่งที่เท่มากๆจริงๆสมกับเป็นรถไฟฟ้านะคะ คือนี่เลยแฮนด์จับเนี่ยจริงๆมันจะเก็บเข้าไปกับตัวเครื่องนะคะ พอเราเนี่ยทำการเปิดรถนะ มันก็จะดันออกมาแบบนี้นะคะ เป็นแฮนด์ให้เราจับเข้าไปได้อ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าเป็นไงบ้าง ท้ายนี่คือโคตรสปอร์ตอะทุกคน มีโลโก้นะคะ ติดว่า Build Your Dream อยู่ตรงนี้ ไฟท้ายสวยมากนะ ไล่ตั้งแต่ซ้ายนะคะ ไปสุดด้านขวาตรงนี้ แล้วเราจะเปิดฝาท้ายนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะปุ๊บ โอ้ สุดยอด พื้นที่เก็บของนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าลึกดี เนี่ยลึกไปถึงตรงนู้นเลยนะ ส่วนระบบเสียงนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Dynaudio อีกด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน เข้ามาภายในนะคะ ภายในทำออกมาได้ดีมากแล้วนี่ดูดิ สีนี่คือสีโปรดอุ้มเลยนะ จะออกเป็นเทาๆฟ้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเกียร์เนี่ยโอ้โหเท่มากๆเลยเนาะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะ นุ่มดีนะคะ แล้วก็จะเล่นแบบตัดกับด้ายที่เป็นสีน้ำเงินอีกด้วย มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่นะ แนวตั้งที่เราคุ้นเคย สามารถที่จะหมุนได้แน่นอนนะคะ สมกับเป็น BYD แล้วก็มีหน้าจอด้านหน้าขนาดใหญ่ตรงนี้มาให้ด้วย ตรงนี้สามารถจะชาร์จนะคะ มือถือได้ทั้งหมด สอง เครื่องด้วยกัน โอ้ทุกอย่างทำมาได้ดีมากนะ มาพร้อมกับ Panoramic Sunroof นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ โดยรวมเนี่ยถือว่าดีไซน์ด้านหน้าออกมาได้ โอ้โห ประทับใจเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน เข้ามาด้านในนะคะ เป็น feeling ที่ดีมากเลยอ่ะ คือมันมีความผสมนะคะ กับรถผู้บริหารกับความสปอร์ตนะ ด้วยความที่ตรงนี้มันมาพร้อมกับ Panoramic Sunroof นะคะ ที่ยาวมากๆ พอภายในห้องโดยสารด้านหลังก็เลยรู้สึกว่ากว้าง เบาะเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็องศาของการวางเบาะมาเนี่ยดีมากๆ อันนี้เนี่ยอุ้มสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สังเกตดูว่ายังเหลือ headroom นะคะ กับ legroom เนี่ยเพียบเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยสีนะคะ สีสันสวยงาม มีที่พักแขนมาให้ตรงนี้วางแก้วได้ สอง แก้วนะคะ แอร์เนี่ยแบ่งซ้ายขวาเนาะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะคะ มีรูเสียบชาร์จนะที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ มี ยู เอส บี Type A ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยตรงนี้ แล้วก็ตรงเพาด้านล่างเนี่ยเรียบไปเลยนะคะ สมกับที่เป็นรถไฟฟ้าจริงๆ ภาพรวมของรถอะดูดีน่าไปจองมากๆเลยอะแน่นอนนะคะ คันนี้เนี่ยต้องมาพร้อมกับเบรดแบตเตอรี่นะคะ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของ BYD อยู่แล้ว แต่อุ้มยังไม่แน่ใจค่ะว่าจะนำมานะคะ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามกัน ตอนนี้เนี่ยให้ใจไปแล้วนะ รอดูราคาอย่างเดียวเลยว่าจะออกมาเป็นยังไง อุ้มเชื่อว่าทุกคนถ้ามาลองตัวจริงนะคะ ลองมาจับวัสดุต่างๆนานาของรถคันนี้คุณต้องชอบแบบอุ้มแน่นอน วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ